ทันทีที่นางเอกแถวหน้า Kristen สจวตออกมายืดอกยอมรับผิดแต่โดยดี ว่าแอบนอกใจแฟนหนุ่มโรเบิร์ตแพตตินสันไปกิ๊กกักกับผู้กำกับรูเพิร์ตแซนเดอร์สหลังร่วมงานกันในหนังเรื่อง Snow White and the Huntsman ก็โดนชาวไซเบอร์กระหน่ำด่าซะยกใหญ่ค่ะ แต่สำหรับจัสตินรา
He helmed, again, one of the summer's biggest hits.
วิสบรรณาธิการ เว็บไซต์ยู เอส Weekly สื่อ gossip ที่เปิดประเด็นฉาวนี้กลับมองว่า
It's his first movie.
Kristen กล้าที่จะยอมรับกับเรื่องฉาวของตัวเอง โดยไม่ปล่อยให้เรื่องคาราคาซัง ทั้งที่ข่าวก็ยังไม่มีความชัดเจนเลยด้วยซ้ำว่าความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับผู้กำกับรุ่นพี่ลึกซึ้งแค่ไหนค่ะ
With her Snow White and the Huntsman director, Rupert Sanders.
แถมผู้กำกับคู่
People sources have revealed that the hookup occurred recently.
กรณีก็ยังตามออกมาขอโทษ ภรรยาหลังคริสตินยอมรับ ผิดว่านอกใจแฟนหนุ่มเพียง
Sources have revealed that the hookup occurred recently,
ไม่กี่ชั่วโมง เรียกว่า จากประวัติศาสตร์ข่าว
and now who is married with two children is almost
ฉาวของวงการฮอลลีวูดตั้งแต่ไทเกอร์วูดหรือเจสซี่เจมส์กับแซนดราบูลล็อกทุกคู่มักจะนิ่งเงียบและไม่กล้าเผชิญหน้ากับข่าวที่เกิดขึ้นอย่างตรงไปตรงมาแบบนี้ค่ะ แน่นอนว่าต่อไปจะ เป็นความท้าทายใหม่ของสาวคริสติน
Stewart nor Sanders has yet to comment on the alleged betrayal.
ว่าเธอจะ กลับมาเป็นที่ยอมรับของคอหนังอีกครั้งได้ยังไง ซึ่งถ้าเธอ ทำได้ก็ถือเป็นการปรับระดับความเป็น
Kristen and Rob were once hailed as the perfect couple both on and off screen.
ซุปตาของเธอไปอีกขั้นหนึ่งเลยทีเดียวละค่ะ
Guy feels.
ขณะที่หนุ่มโรเบิร์ตแพตตินสันก็ ยังคงนิ่งเงียบ
Reports are now suggesting that Robert Pattinson is devastated and in shock over the shocking alleged infidelity reports have certainly come as a surprise.
แต่ เชื่อว่าเขาคงเจ็บปวดใจไม่น้อย เพราะที่ผ่าน มาแม้ทั้งคู่จะอายุไม่มากนัก แต่ก็แสดงออกว่าพวกเขาจริงจังกับรักครั้งนี้ ถึงขนาดวาดหวังว่า จะสร้างอนาคตร่วมกันเลยทีเดียว ที่สำคัญหนุ่มโรเบิร์ตยังเคยเปิดใจกับ
While we're all in shock over Kristen Stewart cheating on Rob doing the same thing,
นิตยสาร ยูเอส Weekly ว่า เขาไม่เคยเข้าใจว่าทำไมคน เราถึงหลอกลวงกัน ได้เพราะการคบสอง
we'll know soon enough whether he sticks with Kristen or not by actions rather.
คนพร้อมกันเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ ได้เลยสำหรับเขาค่ะ